สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม City Skyline part ที่ 3 นะครับผม จากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าไปเล่นเกมอื่นอยู่นะฮะ ครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรไว้นะครับผม <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้ว อ๋อ นี่ครับ เราได้สร้างสถานี รถเมล์นะฮะให้กับเมืองของเราเพื่อให้เมืองของเราเนี่ย มีรถเมล์วิ่งนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวครับ part นี้จะมาเริ่มทำการสร้างเมืองต่อนะฮะ ดูครับว่าเมืองเราจะเจริญเติบโตไปในทิศทางไหน โอเค ตอนนี้เหมือนว่า เมืองเนี่ยต้องการ ที่อยู่อาศัยเพิ่มนะฮะ ต้องจัดให้ เขาๆหน่อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยว สร้างถนนเพิ่มมานะฮะ อุ้ยอย่าเพิ่งขึ้น โอเค ผมว่า part นี้ครับ มันถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะต้อง ขยายเมืองเราเนี่ยไปฝั่งโน้นของแม่น้ำบ้างแล้วนะฮะ โอเคครับ เราจะเริ่มทำการ สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่นะฮะ แม่น้ำทุกอย่างแหละโอเค ครับ เราจะใช้ทางครับไฮเวย์ ไม่เอาเอาไฮเวย์ เอาอยากได้ไฮเวย์แบบเนี้ย โอ้แบบมีแบบ sound barrier กันเสียงนะฮะ มันยังสร้างไม่ได้นะฮะ โอเค งั้นเอานี่แหละฮะ4 เลน เราจะสร้างสะพานข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะฮะ ครับ อยากได้สะพานโค้งๆอ่ะโค้งๆนี่จะดัดสะพานกัน เดี๋ยวต้องก่อนเดี๋ยวต้องก่อน4 เลนตรงมา4 เลนอยู่ไหนวะโอเค โอเค ต้องตรงก่อนตรงก่อน จากนั้นครับเราจะสร้างสะพานโค้งข้ามแม่น้ำเนี่ยนะฮะ ต้องนี้แหละฮะปึ๊บแล้วต้องกดนี่ครับ page up ครับกด page up ที่แป้นคีย์บอร์ดนะฮะเพื่อยกสะพานนะแต่ถ้ากด page down เนี่ยมันจะเป็นการสร้างถนนมุดลงไปใต้ดินแทนนะฮะเดี๋ยวเราตอนนี้จะ page up เพื่อ นี่ฮะสร้างสะพาน จึ๊บ โอเคได้แล้วนะฮะสะพานโค้งๆ ตรงๆก็สร้างได้นะฮะแต่เราไม่ชอบนะเราชอบอะไรโค้งๆแบบนี้มา เมืองของเราจะได้ดูแบบมี curve มี shape อะไรอย่างเงี้ยก็บ้างนะฮะ เราจะสร้างสี่เหลี่ยมธรรมดามันไม่ได้ครับมันไม่ใช่แบบ ใช่ไหมโอเคอันหนึ่งสายฟ้าขาด สายไฟขาดอะเดี๋ยวต่อแป๊บ ทำไมไม่ได้วะเนี่ย ติดอะไร ติดอะไร อ๋อติดตังค์ฮะลืมดูตังค์เลยโอเค ตังค์หมดตูดรันก่อนรัน ดันเวลาก่อนนะให้เวลาหมุนไป ยืมได้ไหม ยืมได้ อันเก่ายังจ่ายไม่หมดเลยโอเค ไม่ยืมก็ได้ รอเวลาก็ได้ เอางบไปสร้างสะพานหมดนะสะพาน สีทองอันนี้ของเรา เดี๋ยวผมจะย้ายนะฮะย้ายโซนอุตสาหกรรมที่มันก่อมลพิษเนี่ยไปฝั่งนู้นแล้วกัน ฝั่งนี้จะปรับเป็น อุตสาหกรรมที่ ไม่มีมลพิษนะฮะเพื่อ สุขภาพที่ดีของชาวเมืองของเรานะฮะ ชาวเมืองของเราจะต้อง เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง โอเค วางที่อยู่อาศัยโซนที่อยู่จัดไปรัวๆเดินน้ำประปาด้วยอย่าลืม เดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องสคบได้ว่าทำไม บ้านแถวนี้ไม่มีน้ำประปาใช้กันนะ โอเค ดึงถนนออกมาครับดึงออกมาดึงออกมา แล้วก็อย่าลืมครับสร้างสวนสาธารณะ แทรกไปโอ้โหมันใหญ่จังวะ สวนสาธารณะหรือเดอะมอลล์เนี่ยโอ เค ตรงนี้ก็ใหญ่เหลือเกิน มันจะใหญ่ไปไหน โอเค โอเค ตรงนี้ก็ต้องสร้างเนี่ยฮะให้คนเข้ามาอยู่ในเมืองเรารัวๆนะฮะเพื่อจะได้อัปเกรด ขั้นของเมืองเนี่ยให้เป็น ขั้นที่สูงขึ้นโอเคเพื่อจะได้สร้าง อะไรใหม่ๆให้เมืองได้นะฮะก็ต้องสร้าง พื้นที่ Resident รัวๆนะฮะ เพื่อเรียกคนเข้าเมือง จงเข้ามา ติดเสาไฟฟ้าอีกตรงนี้โอ้ ทางปลาเข้าด่วนๆ ตอนนี้ก็ผมต้องสร้างเนี่ยฮะโรงสูบน้ำเพิ่มแล้วฮะโอเค ว่าผมว่าประชากรเมืองอาจจะเยอะขึ้นแล้วตอนนี้ ก็เป็นการเพิ่ม อัตราการดูดน้ำเข้าเมืองนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปเพิ่มที่ภาษีให้มากเกินไป ไม่ดิเอ้าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นมีคนตาย มีคนตายแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคมีคนตายรอการ ขนศพนะฮะเราลืมสร้างอะไรหรือเปล่าสร้างอันเนี้ย cemetery โอเคเป็นที่ฝังศพนะฮะ เป็นโบสถ์หรือเปล่าน่าจะเป็นโบสถ์นะฮะ นี่ก็ชาวเมืองก็พร้อมใจกันตายแล้วนะฮะ อยู่ดีเกิดโรคอะไรขึ้น ตายกันละนาวเลยโอเค เป็นอะไรกัน พร้อมใจกันตายจริงเลยนะโอเคเดี๋ยวเราสร้างตรงนี้จุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้สักจุดหนึ่ง โอเคแล้วก็ เดี๋ยวก่อนโอเคจุดนี้สักจุดน่าจะเพียงพอนะ โอ้ตังค์นี่หมดเลยนะฮะสร้างโบสถ์เนี่ย โอเคตรงน้ำก็ไม่ถึงด้วย โอเค ไปมีที่ฝังศพแล้วไปฝังให้เร็วๆเลยนะ ฝังยังฝังยัง โอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงอาจจะก็คงหายไปนะฮะ โอเคเหมือนว่าตอนนี้ต้องการพื้นที่ โซน commercial เพิ่มนะฮะเดี๋ยว วางแบบสะใจ ทีเดียวแบบครอบคลุม น้ำไม่ถึงอีกแล้ว ดูเหมือนว่า น้ำเสียก็จะปล่อยไม่ค่อยทันแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะต้องสร้าง ลงปล่อยน้ำเสียเพิ่มแล้วกัน เชื่อมท่อถึงด้วยโอเคต่อกับระบบเรียบร้อย complete เอ้าพอสร้างโซนธุรกิจให้ก็หมดเอ้าการไฟฟ้าแป๊บนึง เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น โอ้โหไฟฟ้า สีแดงนะฮะตอนนี้ ไม่ได้การนะฮะเพราะฉะนั้นจะต้อง ตังก็หมดโอ้ what the ธนาคารครับยืมโดยด่วน เพื่อประโยชน์สุขของชาวเมืองเดี๋ยวลอง โอเคครับก่อนจะสร้างเพิ่มเนี่ย ลองปรับขึ้นก่อนละกัน 150% เลย ไหวไหม พอไหม โอ้เหลืองครับเหลืองยังไม่พอนะยังไม่พอ โอเคโรงไฟฟ้า เดี๋ยวจะลองสร้างแบบนี้ด้วยฮะ Advanced Wind Turbine เหมือนว่าจะต้องจุ่มในน้ำ จุ่มในน้ำเลยนะโอเคได้แล้ว โอเค โอเค ได้ปะวะมันส่งกำลังถึงไหมเนี่ย ถึงนะ ถึงใช่ไหม โอเคเขียวแล้ว อยากขยับมันไกลไปหรือเปล่าวะ เป็นกังหันน้ำบวกกับโซลาร์เซลล์นะฮะโอเค แบบเป็นโรงไฟฟ้าที่รักน้ำรักป่ารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมมากอันนี้ ไม่เหมือน ถ่านหินนะฮะที่ ปล่อยมลพิษโอเคแต่อันนั้นมัน โรงไฟฟ้าแบบรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อม บ้านนี้น้ำไม่ถึงอีกแล้วโอเค เร่งเวลาฮะเพื่อเอาเงินครับตอนนี้เงินบวก 4,200 ครับโอ้เป็นถือว่าเป็นการบริหารเมืองที่สุดยอดนะฮะต้องชมตัวเองหน่อยว่าตอนนี้เมืองเรานี่แบบ รุ่งเรืองอย่างมากนะฮะคนกำลังไหลเข้าเมืองมาตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วด้วย รถก็เริ่มติดแล้วด้วยโอ้โห ทำยังไงดีฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องรถติดเนี่ย โอเค เขา ขาดคนงานขาดคนงานโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เมืองก็ คงสักพักนะฮะถึงจะ เปลี่ยนเป็น อีกขั้นหนึ่งจะเป็น Big Town แล้วต่อไปตอนนี้เป็น Busy Town อยู่ อ๋อตรงนี้เหมือนว่าจะเกิด อาชญากรรมเยอะนะฮะจัดไปลืมวาง สถานีตำรวจให้เขาเลย โอเค บ้านยิ้มแย้มแจ่มใส โอ้โหผมว่าสถานีตำรวจเราจะน้อยไปนะฮะที่เมืองนี้ ต้องวางมันถี่ขึ้นกว่านี้ฮะ โอเค ตรงนี้ก็อีกสักที่หนึ่ง สถานีตำรวจนี้ก็ต้องวางคู่กับ สถานีดับเพลิงเลยนะเอ้าพูดถึงเพลิงเพลิงก็ไหม้พูดถึงไฟไฟก็มาดับยังโอเคดับแล้ว ตอนนี้ตังเริ่มบวกน้อยแล้วนะฮะ เวลาช่วยเดินเร็วๆหน่อยนะครับ ผมว่าโรงเรียนก็น่าจะไม่พอนะฮะตรงนี้ตอนนี้ โอเคนักเรียนก็ ไม่ได้ครับเมืองเราต้องเป็นเมืองที่ การศึกษายอดเยี่ยมแห่งภูมิภาค ติดตรงเงินกูไม่พอสักอย่างเลยอ่ะ เฮ้รอเงินก่อน กู้ได้ไหม กู้ได้ 20,000 นะฮะดอก 5% โอเค รอเวลาก็ได้ครับ ไม่รีบไม่ร้อนใช่ไหม คนงานไม่พอ ต้องทำยังไง โอเคเดี๋ยวสร้างถนนไปบรรจบ กับตรงนู้นก่อนนะฮะ โค้งๆหน่อย โอเคสวยงาม ตรงนี้ต้องการที่อยู่ครับจัดให้ จัดมา เข้ามากันไวๆเลยท่านผู้ชม ถนนนะอย่าสร้าง ทางตรงเยอะมันน่าเบื่อฮะมันต้องนี่มีการเฉบ้าง บิดพลิ้วบ้างนะฮะ ใครไปสร้างตรงตลอดเวลาใช่ไหม ไม่ได้หรอก ต้องแบบโค้งงออย่างนี้บ้าง แบบนี้ <laughs> โอ้ยงอไปไหนดีวะ แบบนี้ ต้องบิดพลิ้วบ้างนะฮะ มีคนเห็นตรงตลอดเวลา เอามันเบี้ยววะ โอเคแม่งมั่วหมดแล้วตอนนี้ถนน อย่างนี้แหละ ได้อย่างนี้แหละ สร้างซอยครับซอย โอเค พื้นที่สีเขียว วางแบบสะใจ จงมา สร้างใกล้แม่น้ำไปตรงนี้ อีกหน่อยจะที่แพงนะฮะเพราะติดแม่น้ำแถวบ้านเราเนี่ยฮะ โอเค วางเดินน้ำเดินน้ำเดินน้ำ อย่าเพิ่ง เรียกร้องกำลังเดิน โอเคเรียบร้อย แล้วก็โอ้โหตอนนี้แป๊บเดียวฮะสร้างถนนอยู่แป๊บเดียวหันกลับมาเงินนี่ 40,000 แล้ว สร้างสถานีดับเพลิง โอเคดับเพลิง ดับเพลิง รัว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  ตำรวจด้วยโอ้ <laughs> เงินหมดอีกแล้วล่ะ ไฟฟ้าก็ไม่พอ โอเคเดี๋ยวสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มนะฮะ รักน้ำรักปลาฮะโรงไฟฟ้านี้ สวยงามนะดูการหมุนของเขาแบบ บิดพลิ้วเลย การศึกษานี่โอ้โหฝั่งนี้ เป็นคนโง่นะ สีแดงนี่คือคนโง่โอเค จะสร้างโรงเรียนให้ฝั่งนี้บ้างนะฮะลืมนะฮะ เอาไปโรงเรียน อนุบาลนะฮะตรงนี้ โรงเรียนประถมนี่ 24,000 โอเคได้แล้ว จัดไปติดถนน4เลนด้วย เข้าถึงง่ายแน่นอนโรงเรียน การศึกษาดีขึ้นหรือยัง 67 ของคนในเมืองนะฮะเป็นคนที่เรียนไม่จบการศึกษา มีเพียงแค่ 10% นะฮะที่เป็นคนที่มีการศึกษาดีเท่านั้น โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะโอเคตอนนี้เปลี่ยนเป็น Busy Town นะฮะอันนี้ฮะ ได้ Fire Station Police Headquarter Oil Plant แล้วก็ Hospital นะฮะ โอเคเรามาสร้างสิ่งที่เราได้มาใหม่ดีกว่า Hospital 65,000 อีเวนแพงจังวะ โอเครอเวลาวิ่งก่อนนะ ไฟฟ้าไม่พอ จัดไป2โรงเลย น่าจะพอดิน่าจะพอต้องพอ ก็สร้างพื้นที่ทิ้งขยะเพิ่มหน่อยนะฮะเหมือนว่าคนเราจะเยอะแล้วตอนนี้ โอเค จัดไป2อันเลย ก็ ผมจะทำการ แบนแล้วกันนะฮะจะมีตรงนี้ครับ policy นะนโยบายครับ ก็คือจะ โอเคแบนครับ heavy traffic ban นะจะแบนพวกรถบรรทุก ไม่ให้เข้ามาวิ่งในโซน นี้ฮะโซนแถวบ้านคนที่อยู่อาศัยนะฮะเพื่อเป็นการลด รถติดนะฮะเดี๋ยวจะลองสร้าง โซนก่อนครับ สร้างโซนนี้ โอเค นี่ครับเราจะเป็นการ แบนครับ แบน heavy traffic ก็คือแบนรถใหญ่นะฮะไม่ให้วิ่ง มาวิ่งโซนนี้ โอเคมันจะแบบจะไล่ไปเข้าตรงกลางมานู่นเลย โอเค เดี๋ยวมันจะมาวิ่งลัดเส้นนี้กันนะฮะ <laughs> ก็บังคับให้เข้าตรงกลางไปโอเค เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ ถนนขาด ต่อก็ได้นะ โอเค ถนนขาด ก็ทำซอยให้อ่ะ ก็เราอยากทำซอยนี่นะ โอเคทะลุก็ได้ ผมอยากจะตั้งโรงพยาบาลตรงวงเวียนนะฮะเพื่อ ประชาชนเนี่ย จะได้เข้าถึงอย่างสะดวกสบายหรือเปล่าวะ จะวุ่นวายจะรถติดแน่นอนเลยไม่เอาดีกว่า ต้องมาตั้งใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะฮะ ทำการโละ พื้นที่แถวนี้ออกหน่อยแล้วกัน เพื่อให้รถพยาบาลเข้าได้ง่ายๆนะฮะ เราต้องใส่ใจคนป่วยไว้ก่อน ติดสี่เลนตรงแถวนี้แล้วกันเนาะ โรงพยาบาลมา โอ้ไม่ได้วะ ไม่ได้อะ โอเคได้แล้ว สุดยอดโหสวยงามนะโรงพยาบาลอันนี้ แบบ เข้าถึงง่ายใส่ใจประชาชน ตอนนี้เมืองเริ่มแบบขยายใหญ่ต้องแบบโอ้โห เริ่มใหญ่โตมโหฬารแล้วนะฮะเดี๋ยวต้อง อย่างที่บอกไว้นะฮะ จะทำการขยับขยายมาฝั่งนี้บ้าง ตอนนี้ถนนเริ่มมีต้นไม้แซมๆแล้วนะฮะโอเคเมื่อมีแล้วก็ต้องใช้ครับถนน ใช้ถนนแบบ มีต้นไม้ ไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อความสวยงาม <laughs> โอเคยังไงล่ะต้นไม้ด้วย สองเลนก็มีแล้วนะฮะโอเค เป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมแถวนี้ ต้องดูดีหน่อยเนาะ เขตอุตสาหกรรมจงบังเกิด ปั๊บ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  สร้างท่อข้ามได้ไหม ได้ไหมเนี่ยโอเคได้ โอเค จะไม่ต้องสร้างโรงใหม่ มา ถึงไหนถึงกัน แล้วก็อย่าลืมปักครับ สถานี ดับเพลิง โอเค จงเกิดขึ้นมา นิคมอุตสาหกรรม นะครับเดี๋ยว สร้างเขตก่อนเขต แถวนี้ฝั่งนี้เป็นอะไรดี เป็นอุตสาหกรรม แร่ ฝั่งนี้เป็นน้ำมันแล้วกันเนาะ จะได้เมืองจะได้มีหลายอุตสาหกรรม โอเค ฝั่งนี้เป็นน้ำมัน โอเคแบ่งๆกันไปแบ่งกันใช้งาน จะได้มีทุกอุตสาหกรรมในเมืองนะฮะ ขาดไฟฟ้าโอเคได้ เดี๋ยวจะสร้างลบตังค์ไม่พออีกแล้ว <laughs> ตังค์ไม่พอเบิกดีไหม โอ้โห แถวนี้อาชญากรรมยังเยอะอยู่นะฮะ แป๊บรอเวลาวิ่งก่อนนะแถวนี้นะแถวนี้นะ แถวนี้ลมแรงเนี่ยฮะ ลมแรงใช่ไหม ลมแรง จัดให้เลย ต่อไฟแบบโคตรใกล้ อยู่ใกล้นี่หูแบบ หูอื้อแน่นอนนะใกล้เทอร์ไบน์ขนาดนี้ นี่ครับอุตสาหกรรมน้ำมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะในเมืองเรา เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ การศึกษาไม่พอนะฮะ โอเคเหมือนว่าเมืองเราจะ การศึกษาไม่พอ ต้องสร้างโรงเรียนเพิ่มแล้วฮะ จัดไป แถวนี้ โรงเรียนแถวนี้ขาด ครับ ที่อยู่ยังต้องการเพิ่มเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ โอเค ตรงนี้ ไฟฟ้าไม่พอ โอเค ใส่ wind turbine เพิ่มพอไหม กลิ่นน้ำมันนี่ลอยมาเลยนะ <laughs> คนงานก็ไม่พอนะโอเค ครู่สักครู่ งบไฟฟ้านี่เราจัดเต็ม150 เปอร์แล้วนะ ก็ยังผลิตไม่พอ ครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น อุตสาหกรรมป่าไม้หมดนะฮะลืมเลย ลืม โอเคจงเปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมป่าไม้ณ บัดนาว ต้องเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า บ้านแถวนี้ก็ใกล้แม่น้ำมากแล้วนะ ลงไปเล่นน้ำได้เลยดีกว่า โอเค โคตรใกล้แม่น้ำ ใกล้ไป โอเคบ้านแถวนี้แบบเป็นคนริมตลิ่งเลยนะเนี่ย ก็ โอเค ไม่ได้สร้างคลินิกนะฮะ ลืมคลินิกซะสนิทเลยคลินิกคลินิกคลินิก เย้ แถวนี้มั่งแถวนี้มั่ง โอเค โรงเรียนก็ต้องอีกด้วยโรงเรียนด้วย high school โรงเรียนปากแม่น้ำบางปะกงเลยตรงนี้ใกล้แม่น้ำมาก เด็กนี่ลงมาเล่นน้ำกันได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ครับเมืองตรงนี้ขึ้นสวยงามมากฮะดูตึกแบบ โอ้โห นี่แหละฮะคนเขาบริหารเมืองดีก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ครับเดี๋ยวทำการสร้าง พื้นที่สีฟ้าเพิ่มก่อนนะฮะ โอเค โซนนี้ยังโล่งๆอยู่ เติมให้เต็มเติมให้เต็ม ตอนนี้ก็เป็น Big Town แล้วนะฮะ Big Town สร้าง นี่ครับมหาวิทยาลัยได้นะฮะสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ สร้างโรงเผาขยะได้สร้าง High Density Residence Zone นะครับก็คือโซนที่อยู่อาศัยที่จุคนได้เพิ่มขึ้นนะฮะโซน ที่เป็น Commercial แล้วก็จุคนได้ทำงานได้มากขึ้นด้วย Office Zone ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวก็ไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันเนาะ part นี้ก็เล่นมานานพอสมควรแล้ว ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ